แล้วข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเคาะประกันรายได้ข้าวปีสี่และค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สรุปแล้วก็คือได้ทั้งสองอย่างเหมือนปีที่แล้ว จุรินทร์เคาะสรุปประกันรายได้ข้าวปีสี่และเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่อาคารรัฐสภาใหม่เกียรติกาย ว่าที่ประชุมได้พิจารณาการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สี่ ซึ่งจะมีเกษตรกรได้ประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ใช้เงินงบประมาณรวมกันทั้งสิ้น แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาทนะคะ และได้พิจารณามาตรการคู่ขนานประกอบด้วยโครงการย่อย สาม โครงการนะคะ หนึ่ง โครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ชะลอการขายข้าวในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังกันออกสู่ตลาดจำนวนมาก เพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตกโดยจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อรายต่อข้าว หนึ่ง ตัน สอง โครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าวหรือเก็บสต็อกข้าวไว้ เพื่อไม่ให้ข้าวที่ออกมามากจนล้นตลาด จนทำให้ข้าวราคาตก และ สาม โครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับโรงสีที่เก็บสต็อกข้าวไว้เช่นเดียวกัน โดยทั้งสามโครงการใช้งบประมาณรวมกันทั้งสิ้น แปดพันยี่สิบสองจุดหกเก้า ล้านบาท โดยทั้งนี้นะคะยังได้พิจารณาโครงการไร่ละ หนึ่งพัน เป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่เกินครอบครัวละ ยี่สิบ ไร่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาท ซึ่งที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบและขั้นตอนต่อไปจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานพิจารณาต่อไปนะคะ ล่าสุดนายจุรินทร์อัปเดตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบรับฟังข่าวดีกันนะคะ เคาะประกันรายได้ข้าวปีสี่และเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ